จากอยากมีบ้านโว้ยนะครับ บ้านสวยมากเลย ขอเข้าไปดูบ้านได้ไหมครับ
อ่ะมาครับ
โอ้ บ้านสวยมากเลยครับ มินิมอลสุดๆ
ได้ขอบคุณครับ
อันนี้คือเพิ่งรีโนเวทเสร็จเลยเหรอครับ
เพิ่ง renovate สดๆร้อนๆเลยครับ renovate เพื่อขายนะครับหลังนี้ราคา 4.39 ล้านบาทรวมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านที่เห็นเลยครับ
ขอดูที่ครัวตรงนี้ก่อนเลย โอ้โห ครัวเขียวเหนียวซับน่ารักมากๆเลยครับผม
ครับ
ห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็คือมีพื้นที่แบบว่า double volume ด้วย
ใช่ก็เป็นการแก้ไขข้อจำกัดของทาวน์เฮาส์เดิมๆนะครับให้ feel อารมณ์บ้านเดี่ยวเพื่อเพิ่มช่องแสงเข้ามาในบ้านนี่นะครับ
บ้านหลังนี้ห้องนั่งเล่นก็คือจะมาอยู่ในส่วนของหลังบ้าน
อยู่ส่วนหนึ่งของบ้านเพราะว่าเราต้องการให้มีส่วนเชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่นกับส่วนหลังบ้านนะครับ
แล้วเมื่อกี้แอบเห็นช่องตรงนี้ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นช่องสำหรับน้องแมวนะครับผมน่ารักมากๆเลยครับ ขอขึ้นไปดูชั้น 2 ด้วยนะครับ
เชิญเลยครับ
โอ้ชั้น 2 ก็คือโปร่งมากๆ มีโซนนั่งเล่นตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
ห้อง master bedroom ก็คือตกแต่งมาด้วยโทนสี